ตาวาดีอา วาอาอาดีดีเอ นาวากมเดดาปะปะนนออีดี กาเนียเนีย
เครื่อง
เนีย
เครื่อง
เนีย วา ดีบ ดม
สม
ตม เนีย เนีย
เครื่อง
เนีย วาดีดม
เหมาะสม
บกม ตอมมัน มาวาเงินยา
น้ำส้ม
น้ำดำ
ปริมาตร
ดะดึนา
170
เนนอเยดิม
มิลลิลิตร
เมดีอี เนีย
เลือก
เนีย
ใช้
ยาย
ถ้วยตวง
ยาเดือน
ขนาด
นานา
100
เนนอ
มิลลิลิตร
เมดีอี
หรือ
เง
กระบอกตวง
บะกอดวน
ขนาด
นานา
500
นาโน
มิลลิลิตร
เมดีอี
2
ดอ
น้ำ
น้ำ
โอเลี้ยง
โยเยีย
ปริมาตร
ปะอินา
800
แปดนอ
มิลลิลิตร
เมดีอี
เลือกใช้
เนียยาย
ถ้วยตวง
ดวนดวน
ขนาด
นานา
1 ลิตร
เมดี
หรือ
ดี
กระบอก
ดาโก
ตวง
ดวน
ขนาด
นานา
500
นาโน
มิลลิลิตร
เมดีอี
3
ตาม
น้ำชา
น้ำยา
ปริมาตร
ปะนินา
420
ดินอดีอิม
มิลลิลิตร
เมอีอี
เลือกใช้
ยานาย
กระบอกตวง
บะโกดวน
ขนาด
นานา
500
นาโน
มิลลิลิตร
เมดีอี
หรือ
หรือ
ข้อ 4
กอดี
น้ำเปล่า
น้ำน้
ปริมาตร
ปะนินา
78
78
มิลลิลิตร
เมดีอี
เลือกใช้
เนียยาย
ถ้วยตวง
ดอนเดือน
ขนาด
นานา
100
เนนอ
มิลลิลิตร
เมดีอี
หรือ
หรือ
กระบอก
ดาโก
ตวง
ดวน
ขนาด
นานา
25
เดือนอิอา
มิลลิลิตร
เมดีอา
ห้า
อา
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
40
40
มิลลิลิตร
มิลลิลิตร
เลือกใช้
เลือกใช้
ถ้วยตวง
ถ้วยตวง
ขนาด
ขนาด
100
100
มิลลิลิตร
มิลลิลิตร
หรือ
หรือ
กระบอกตวง
กระบอกตวง
ขนาด
ขนาด
25
25
มิลลิลิตร
มิลลิลิตร
หก
หก
น้ำขิง
น้ำขิง
350
350
มิลลิลิตร
มิลลิลิตร
เลือกใช้
เลือกใช้
กระบอก
กระบอก
ตวง
ตวง
ขนาด
ขนาด
500 มิลลิลิตร
500 มิลลิลิตร
หรือ
หรือ หรือ
ถ้วยตวง
ถ้วยตวง
ขนาด
ขนาด
100 มิลลิลิตร
100 มิลลิลิตร
เจ็ด
เจ็ด
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
200 มิลลิลิตร
200 มิลลิลิตร
เลือกใช้
เลือกใช้
ถ้วยตวง
ถ้วยตวง
ขนาด
ขนาด
100 มิลลิลิตร
100 มิลลิลิตร อมอีอา